ขอเชิญเหล่าเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่ซื้อ และขออุทิศบุญนี้ให้กับเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้า สาธุโมทนา จับเขาใส่ทีละตัว อย่าทิ้ง จับเขาใส่ทีละตัว โมทนาด้วยกันครับ
ต้องถ่ายวิดีโอนะ อ้าว มันมีแค่สามตัวเองเหรอ อ๋อ
ก็กระโดดไปตะกี้ไง เขาไปก่อนแล้ว มาแล้ว สาธุ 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 ขอให้รอดปลอดภัย
โชค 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 โชค
มีโชค มีลาภนะ สาธุ น้ำเปื้อนกล้องหน่อยครับ โมทนาครับ สาธุ